กอล์ฟพิชญะเผยหลังเข้าผ่าตัดด่วนติดเชื้อในกระดูกคอยังรอผลตรวจชิ้นเนื้อ หลังจากที่หนุ่มกอล์ฟพิชญะนิธิไพศาลกุลได้ออกมาแชร์เรื่องราวอาการป่วยหนักจนต้องได้รับการผ่าตัดด่วนที่บริเวณลำคอจนต้องเข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลถึงเจ็ดวันล่าสุดเมื่อกอล์ฟได้มาร่วมงาน เอส ที ไอ ซี ดี เอ็กซ์ อี พี หนึ่งหนึ่ง เอส ที Incutor งานแสดงผลงาน Exhibition ผลงานอาร์ทอย และงานศิลปะครั้งแรกของเขาที่สตรีทสตาร์แกลเลอรี่เออร์บันอาร์ตพร้อมอัปเดตอาการหลังเข้ารับผ่าตัด และเผยปัจจัยที่อยากให้ทุกคนระวังที่จะเป็นเล่าช่วงที่เข้าโรงพยาบาลหน่อยทำงานหนักไม่ได้ทำงานหนักเลยกอล์ฟค่อนข้างเป็นเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครับที่เจอขออธิบายว่ามันคือการติดเชื้อในกระดูกคอจุดเริ่มต้นก็คือเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นและเราวางแผนว่าเราจะไปตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด กุมภาพันธ์และวางแผนว่าอยากไปสโนว์บอร์ดหนึ่งวันแต่เหตุมันเกิดเมื่อประมาณวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เริ่มรู้สึกว่าแหงนคอไปข้างหลังแล้วเหมือนนอนตกหมอนแรกๆก็ไปหาหมอทำกายภาพวันต่อมาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับมีอาการกลืนน้ำลายแล้วเจ็บกล้ามเนื้อคอ จะแตกต่างกับการกลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอแบบไอ มันจะเป็นแบบเอานิ้วจิ้มก็เจ็บเดินอยู่กระแทกแล้วก็เจ็บก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกแล้วก่อนที่เราจะบินไปญี่ปุ่นเราก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลหาหมอแล้วมีโอกาสได้ทำเอ็มอะไรช่วงห้าโมงเย็นก็ผ่าตัดวันนั้นเลยหมอเดินเข้ามาแล้วพูดคำแรกว่าเรียกญาติมาให้หมดช็อกไหมตอนนั้นช็อกตอนแรกเราก็แบบว่าทำไมต้องเรียกญาติให้หมดคือเราเป็นอะไรหรือเปล่าเราเป็นมะเร็งหรอ หรือเราเป็นโรคร้ายสุดท้ายเหมือนหมออยากให้มารับรู้พร้อมๆกันต้องผ่าตัดวันนี้นะ ซึ่งจะขอไปผ่าตัดอีกวันเพื่อขอเวลาทำใจก่อนก็ไม่ได้เพราะว่ามันติดเชื้อยาวอยู่ที่เคยเล่าไปอีกนิดนึงก็คือจะลงปอดหัวใจถ้าปล่อยไว้ไม่ได้ผ่าตัดแค่คอคือจะเป็นผ่าตัดใหญ่กว่านี้คือแหวกอกระยะเวลาที่เจ็บจนถึงวันผ่าตัดเป็นเวลากี่วัน สาม สี่ วันแต่จริงๆมันน่าจะเพาะเชื้อมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่อาการมันเพิ่งมาออกตอนนั้นมันจะเป็นเหมือนการกลืนน้ำลายแล้วเจ็บและเหมือนตกหมอนรู้สาเหตุที่แท้จริงไหมในตอนนี้ยังรอผลชิ้นเนื้อที่ส่งไปตรวจอยู่มันค่อนข้างใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเราไม่เคยคลุกคลีกับสิ่งนี้มาก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีคำตอบให้ชัดๆว่ามันคืออะไรแต่เมื่อฟังจากหมอมันก็มีปัจจัยที่อยากให้ทุกคนระวังว่าอาจจะเป็นโรคนี้ได้คือหนึ่ง ฟันถ้าฟันผุอย่าลืมตรว จะเช็คฟันถ้ามันเป็นหนองมันจะไหลลงคอได้เลยสอง การกินออาหารที่มีก้างแล้วติดเข้าไปทิ่มที่คอแล้วมันติดเชื้อจากก้างที่เข้าไปทิ่มคอสามเกิดจากหัตถการการฉีดหน้าที่ทำความสะอาดได้ไม่ดีและฉีดแล้วติดเชื้อแบคทีเรียมันสามารถลงได้เลยถ้าฉีดใกล้ๆแถวนี้จับบริเวณกรอบหน้าที่ใกล้กับคอสี่ ไซนัสมีสี่ปัจจัยประมาณนี้เรียกว่าเป็นเคสหายากไหมตอนเราถามหมอหมอก็บอกว่ามีมาบ้างแต่ไม่ได้กล้าถามมากกว่านี้ว่าตายไหมเพราะว่าตอนนั้นก็จิตตกตอนเขาบอกว่าจะต้องผ่าตัดความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงช็อกว่าแบบเลยหรอตกใจแล้วก็จิตตกประมาณนั้นตอนนั้นไม่มีเวลาให้ทำใจเลยเพราะว่าถ้าลงไปแล้วมันเรื่องใหญ่ตอนครอบครัวมาฟังตอนนั้นเขารู้สึกยังไงกันบ้างมากันเยอะเลยแม่ให้กราบด้วยเหมือนกับให้ไหว้ขอพรตอนนั้นก็คิดอยู่ในใจว่าเข้าไปแล้วจะไม่ได้ออกมาแล้ว รอแต่ตอนนั้นก็จิตตกไปหมดใช้เวลาผ่าตัดนานไหม ประมาณสองชั่วโมงได้แต่คนที่โดนวางยาไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเหมือนหลับไปแล้วก็ตื่นเลยต้องไปติดตามอาการไหม อยู่โรงพยาบาลเจ็ดวันพอออกจากโรงพยาบาลก็ต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเพื่อไปให้ยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นเป็นเวลาหกวันติดตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นยากินแล้วแล้วเดี๋ยวมีไปติดตาม เอ็ม อาร์ ไอ อีกที หนึ่งเพื่อเช็คว่าเป็นยังไงบ้างมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมจากที่คุยกับหมอเหมือนเขาเกลบอกว่าหายแล้วคิดว่า ต้องมีปัจจัยทั้งสี่อย่างที่บอกไปที่ทำให้เกิดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเช็คว่ามันยังหลงเหลืออยู่ไหมก็ต้องไปดูที่ผล เอ็ม อาร์ ไอ ที่จะไปติดตามอาการในหนึ่งเดือนต่อมาให้หลังซึ่งตอนนี้จากที่เช็คจากผลเลือดก็ไม่ติดเชื้อแล้วป่วยหนักในรอบหลายปีในชีวิตที่สุดในชีวิตเลยคือผ่าตัดคอตอนเรื่องเครื่องบินนั้นเบาไปเลยตอนนี้เจ็บอยู่ไหมตอนนี้แผลไม่เจ็บขนาดนั้นแล้ว แต่บางทีมันจะมีเรื่องของการปวดคอข้างหลัง เพราะตรงคอมันเจ็บอยู่ร่างกายคนเรามันจะเอากล้ามเนื้อข้างหลังมาใช้แทนถ้าเราขับรถหรือยกของหนักมากๆมันจะปวดมีผลต่อเส้นเสียงเราไหมมีกระทบกับเสียงที่เปลี่ยน